พลิกชะตาชายาสยบแค้นตอนที่ เจ็ดสิบ มีอะไรให้ไม่ดีใจอีก ใบหน้าของฮูหยินผู้เฒ่าเมื่อได้ฟังอันหลิงอีกเล่ายังคงเรียบเฉยใบหน้ายังคงเคร่งขรึม เจ้ากล่าวมาสิว่าเกอเอ๋อทำร้ายเจ้าเยี่ยงไร อันหลิงอีร้องให้ฟ้องด้วยน้ำตา ท่านย่าให้พี่หญิงใหญ่พาพวกเราออกไปเดินเล่นข้าเดินตามหลังพี่หญิงอยู่ดีๆแต่จู่ๆพี่หญิงก็ถีบข้าข้ายืนมิมั่นคงถึงได้ตกลงไปในน้ำเจ้าค่ะ นางปกปิดความจริงตอนที่ทะเลาะกับอันหลิงเหมิงบอกไปเพียงว่านางถูกอันหลิงเกอถีบถึงได้ตกลงไปในน้ำ แต่ฮูหยินผู้เฒ่ามิได้โง่เขลา นางชายตามองอีกคนที่เปียกปอนอยู่ด้านข้าง แล้วเหมิงเอ๋อละตกน้ำไปได้เยี่ยงไร อันหลิงเหมิงกำลังจะเอ่ยปากพูดแต่ฮูหยินผู้เฒ่ากลับเรียกชื่ออันหลิงเฉวขึ้นมาก่อน เฉวเอ๋อเจ้ากล่าวมาสิว่ามันเกิดเรื่องอันใดขึ้นกันแน่ อันหลิงเฉวที่นั่งเงียบอยู่ด้านข้างก้มศีรษะลงแล้วเล่าในสิ่งที่นางเห็น เรียนท่านย่าเจ้ากะ ตอนนั้นมิรู้เพราะเหตุอันใดจู่ๆน้องสามและน้องสี่ก็ทะเลาะกันขึ้นมา เดิมทีน้องสามจะเอื้อมมือไปตบหน้าน้องสี่แต่น้องสี่พุ่งเข้าหาน้องสามก่อนทั้งสองคนจึงตกลงไปในทะเลสาบพร้อมกัน จากนั้นพี่หญิงใหญ่จึงร้องตะโกนให้คนมาช่วยพวกนางส่วนเรื่องอื่นเฉวเอ๋อก็มิทราบเจ้าค่ะ นี่เป็นประเด็นที่เห็นซึ่งหน้าท่าฮูหยินผู้เฒ่าสอบถามสาวใช้พวกนั้นก็จะรู้ความเช่นนั้นอันหลิงเฉวจึงมิมีความจำเป็นที่จะต้องปกปิด ฮูหยินผู้เฒ่าพยักหน้าจากนั้นก็มองไปที่อันหลิงเกออีกครั้ง อีเอ๋อบอกว่าเจ้าถีบนางเป็นเรื่องจริงหรือ อันหลิงเกอเงยมองขึ้นมองฮูหยินผู้เฒ่าด้วยแววตาที่ขอโทษ ตอนนั้นในระหว่างที่น้องสามและน้องสี่ทะเลาะกันอยู่นั้นเดิมข้าคิดที่จะเข้าไปตักเตือนพวกนางแต่จู่ๆน้องสี่ก็พุ่งเข้ามาหาข้าข้าจึงรีบหลบในระหว่างที่วุ่นวายอยู่นั้นจึงเผลอถีบโดนน้องสามเข้าเจ้ากะข้าต้องขอโทษน้องสามในที่นี้ด้วย เมื่ออันหลิงเกอกล่าวออกมาเยี่ยงนี้เดิมเหตุก็เกิดมาเพราะอันหลิงอีและอันหลิงเหมิง สุดท้ายเรื่องก็ยังมาเกิดขึ้นจากพวกนางทั้งสองคนอีก ฮูหยินผู้เฒ่าจ้องไปที่ทั้งสองอย่างขุ่นเคืองใจและกล่าวดูออกไปด้วยเสียงเข้ม งานเลี้ยงกำลังราบรื่นอยู่ดีๆแท้ๆกลับถูกเจ้าสองคนทำลายเสียป่นปี้ไปหมดแล้ว เดิมทีฮูหยินได้ไปถามไถ่ว่ามีบุตรชายตระกูลไหนที่อยู่ในวัยเหมาะสมที่จะออกเรือนบ้าง จากนั้นถึงได้เชิญฮูหยินเหล่านั้นมากัน เพื่อให้อันหลิงเฉวได้ไปปรากฏตัวต่อหน้าบรรดาฮูหยินเหล่านั้นหากมีตระกูลไหนสนใจที่จะมามั่นหมายก็จะได้หาคนดีๆมาให้เฉวเอ๋อได้ดูจากงานเลี้ยงหลายคนต่างก็พากันตกใจในเวลาเดียวกัน แต่มีเพียงอันหลิงเกอที่รู้ดีก่อนหน้านี้ท่านย่าบอกว่าต้องการจะแนะนำอาสะใภ้และอาสะใภ้สามให้กับฮูหยินและคุณหนูในเมืองหลวงได้รู้จักแต่คนที่มาเข้าร่วมงานเลี้ยงกลับมีเฉพาะฮูหยินเพียงเท่านั้นมิเห็นมีคุณหนูที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับพวกนางเลยนี่มันก็แปลกมากแล้ว ด้วยเหตุผลนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าฮูหยินทั้งหลายท่านย่าจึงมิได้เอ่ยถึงอันหลิงเหมิงเลยจงใจเพียงแต่ให้ทุกคนมุ่งความสนใจไปที่อันหลิงเฉวเพียงเท่านั้น ในขณะที่นางยกย่องฝีมือการเย็บปักถักไทอันหลิงเฉวรอยยิ้มบนใบหน้าของท่านย่าก็ยิ่งเห็นชัดมากขึ้น เมื่อก่อนอันหลิงเกอคิดแค่ว่าท่านย่าคงรักอันหลิงเฉวมากเพียงเท่านั้นพอได้เห็นอันหลิงเฉวได้รับการยกย่องจากผู้อื่นก็แลดูมีความสุขมาก แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าที่แท้พวกนางก็เป็นเพียงแค่ตัวเสริมโรง อันหลิงเฉวต่างหากที่เป็นตัวเอกของงานเลี้ยงนี้ เมื่อได้ฟังฮูหยินผู้เฒ่ากล่าวเยี่ยงนี้แล้วร่องรอยของความอิจฉาและความเกลียดชังฉายชัดขึ้นในดวงตาอันหลิงอีแต่นางมิได้แสดงออกมากลับแสดงใบหน้าที่น้อยเนื้อต่ำใจออกมาแทน มันเป็นความผิดของอีเอ๋อเองเจ้ากะที่ทำให้งานเลี้ยงนี้เสียหาย เมื่อฮูหยินผู้เฒ่าเห็นท่าทางน้อยใจและความน่าสงสารของนางเช่นนี้ใบหน้าก็อ่อนลงนึกขึ้นมาได้ว่านางเพิ่งตกลงไปในน้ำและสัมผัสกับความเย็นก็ตำหนิมิลง ช่างเถอะพวกเจ้าสองคนตกลงไปในน้ำกลับไปพักผ่อนเสียแล้วอย่าก่อเรื่องอีกล่ะ อันหลิงเหมิงขานรับด้วยความหวาดกลัวพร้อมกับเดินตามหลังอันหลิงอีออกไป โง่แค่เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ทำมิได้ข้าจะมีเจ้าไว้ทำไม เพิ่งจะเดินออกมาจากเรือฮูหยินผู้เฒ่าได้มินานเมื่อปลอดคนอันหลิงอีก็แสดงใบหน้าโหดเหี้ยมออกมาและตบหน้าอันหลิงเหมิงไปอย่างแรง อันหลิงเหมิงกุมหน้าตัวเองน้ำตาไหลรินออกมาจากดวงตาแต่ก็ยังคงก้มหน้าขอโทษ ทั้งหมดเป็นเพราะพี่หญิงใหญ่เจ้าเล่ห์ถึงทำให้นางหลบหนีไปได้ครั้งหน้านางจะมิมีทางโชคดีเยี่ยงนี้เป็นแน่เจ้าค่ะ พวกนางทั้งสองวางแผนกันไว้อย่างดีที่จะแกล้งทำเป็นทะเลาะกันและผลักอันหลิงเกอลงไปในน้ำระหว่างเกิดความวุ่นวายถ้าอันหลิงเกอจมน้ำตายไปก็ยิ่งดีแต่ถ้ามิตายก็ต้องทำให้นางได้รับความทุกข์ทรมานให้ได้ แต่ใครจะไปรู้ว่าอันหลิงเกอจะมีไหวพริบถึงเพียงนี้ถึงกับหลบเลี่ยงแผนการของพวกนางได้และย้อนกลับมาทำให้พวกนางทั้งสองตกลงไปในน้ำแทนได้อับอายขายขี้หน้าต่อหน้าผู้คนมากมายยิ่งไปกว่านั้นยังถูกฮูหยินผู้เฒ่าลงโทษอีกด้วย อันหลิงอีกัดฟันอย่างขมขื่น นั่นมิใช่เพราะว่าเจ้างี่เง่ามิรู้จักหาวิธีแก้ไขหรอกหรือหรือมิอย่างนั้น เมื่อพูดถึงตรงนี้อันหลิงอีนึกถึงตอนที่ตัวเองถูกอันหลิงเหมิงพุ่งเข้ามาหาและตกลงไปในน้ำ เวลานั้นมีน้ำล้นทะลักเข้ามาเต็มไปหมดและทะลักเข้าไปในปากและจมูกของนางความรู้สึกที่หายใจมิออกเยี่ยงนั้นตลอดชีวิตนี้นางมิอยากจะลิ้มรสมันอีก เมื่อนึกถึงตรงนี้แววตาที่โหดเหี้ยมอำมหิตของอันหลิงอีก็เหลือบมองไปทางอันหลิงเหมิงอย่างเย็นชา ท่านย่ากำลังโกรธอยู่เจ้ากลับไปรออยู่ที่เรือนตนเองก่อนถ้ามีเรื่องอันใดข้าจะใช้ให้สาวใช้ไปตามเจ้ามาเอง อันหลิงเหมิงพยักหน้าด้วยความเคารพยืนมองอันหลิงอีที่เดินจากไปไกลจากนั้นถึงได้แสดงสีหน้าท่าทีที่เริ่มดูน่ากลัวและแววตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ถ้ามิใช่เพื่ออนาคตของตัวนางเอง นางมิมีทางทำตัวต่ำต้อยต่อหน้าอันหลิงอีเป็นแน่เห็นเห็นกันอยู่พวกนางทั้งสองคนต่างเป็นบุตรสาวอนุและยังเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอีก แต่อันหลิงอีถือตัวว่าเป็นบุตรสาวของท่านโหถึงได้ทำตัวโอหังอวดดีและดูด่าทุบตีตนเองราวกับว่าตนเป็นเพียงบ่าวรับใช้และคอยจิกหัวเรียกใช้เช่นนี้ อันหลิงเหมิงกำหมัดแน่นหายใจเข้าลึกๆอยู่นาน จากนั้นถึงได้คลายความแค้นในใจลงแล้วปรับสีหน้าท่าทีให้เป็นปกติแล้วเดินกลับไปยังเรือนของตนเอง อันหลิงเกอที่แอบฟังทั้งสองคนก็เดินออกมาจากมุมมองหนึ่งของจวนแล้วก็ยกยิ้มมุมปากขึ้นเล็กน้อยลมพัดพากลิ่นไม้สนที่คุ้นเคยมา ถึงแม้กลิ่นจะเจือจางแต่นางก็ยังรับรู้ได้ มู่ซื่อจือพอใจกับการดูละครฉากนี้หรือไม่เจ้ากะ ทันทีที่นางกล่าวจบร่างสูงโปร่งของมู่จวินฮานก็เดินออกมาจากด้านหลังของพุ่มดอกไม้เขาเดินมาด้วยท่วงท่าที่สง่างามใบหน้าของชายหนุ่มรูปงามที่เศร้าหมองในตอนนี้กลับมามีรอยยิ้มที่เจ้าชู้และชั่วร้ายเช่นเดียวราวกับชายหนุ่มเจ้าสำราญที่เยาะเย้ยถากถางสังคม คุณหนูอันรู้ได้เยี่ยงไรว่าข้าอยู่ที่นี่ มู่จวินฮานยกยิ้มมุมปากดวงตาจ้องมองอันหลิงเกอเต็มไปด้วยความรักทำราวกับว่าระหว่างทั้งสองไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจต่อกันมาก่อน อันหลิงเกอที่จ้องมองมู่จวินฮานอยู่แต่กลับเดาความคิดของเขามิถูกมิรู้ว่าเขายังโกรธตนเองอยู่ไหมจึงทำได้เพียงกล่าวคล้อยตามเขาไปว่ามู่ซื่อจือมีกลิ่นกายหอมสดชื่นเยี่ยงไม้สนเมื่อสักครู่ข้าได้กลิ่นเข้าพอดี กลิ่นหอมสดชื่นเยี่ยงไม้สน ดวงตาหงของมู่จวินฮานกลอกกลิ้งไปมา รอยยิ้มที่มุมปากกว้างขึ้นมาเล็กน้อยคิดมิถึงว่านางจะจำได้แม้กระทั่งกลิ่นไม้สนบนกายของเขาหรือว่าภายในใจของนางมีเขาอยู่เช่นกันทันทีที่มีความคิดนี้ผุดขึ้นมา มู่จวินฮานที่เดิมทีคิดจะมิสนใจใยดีอันหลิงเกอสักสองสามวันก็ควบคุมตนเองเอาไว้มิได้อีกต่อไปความรู้สึกน้อยใจที่ผ่านมาก็มลายหายไปอย่างไร้ร่องรอยทันที แต่เขามีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจจึงโน้มตัวลงไปหยุดอยู่ตรงหน้าอันหลิงเกอแล้วกล่าวหยอกล้อออกไป คุณหนูอันจำได้กระทั่งกลิ่นกายของข้ามันทำให้ข้าปลื้มใจอย่างบอกมิถูกจริงๆมู่จวินหานเลิกคิ้วขึ้นในตาหงลึกล้ำและมองการไกล หรือว่าอันที่จริงคุณหนูอันก็ตกหลุมรักข้าอยู่แล้วเช่นนั้นถึงได้สนใจข้ามากถึงเพียงนี้ ท่านพูดบ้าอันใดออกมาเจ้าคะ อันหลิงเกอกล่าวตำหนิมู่จวินฮานออกไปพร้อมกับก้าวถอยหลังไปหลายก้าว พลันแก้มของนางกลับค่อยๆแดงระเรื่อขึ้น นางมิรู้ว่าเหตุใดจู่ๆเมื่อสักครู่ที่มู่จวินฮานเข้ามาใกล้ ในดวงตาที่ลึกซึ้งคู่นั้นของเขามีเงานางสะท้อนอยู่ เป็นเหตุให้นางนึกถึงคำกล่าวที่ว่าพบเจอกับคนในดวงใจมีหรือจะมิดีใจ